只此今生就这样已足够。
ตอนที่ 341 เสนาอำมาตย์เม็ดทรายกลอกกลิ้ง 7 มีคนกล่าวไว้ว่า เส้นทางเดินม้าที่ตัดขึ้นมากมายหลายสายของราชวงศ์หลีหยาง เกิดขึ้นได้เพราะเกือกม้าของทัพอาชาเหล็กช่วยบุกเบิกปูทาง ขบวนรถม้าอันเกรียงไกร จอดที่จุดพักม้าเนินเซียวรันภายในเขตโยโจ จุดพักม้าไม่ใหญ่นัก แต่สะอาดสะอ้านกว่าจุดพักม้าในจงหยวน รถม้าขบวนนี้มาจากจี้โจและเหอโจ มุ่งไปทางตะวันตก หลังจากเข้าสู่โจของเป่ยเหลียงเต้าก็พบว่า จุดพักม้ามากมีราวเกล็ดป่า พลส่งสารขนนกห่อตะบึงผ่านไปอย่างรวดเร็ว ก่อนหน้านี้ ในขบวนรถม้ายังมีเรื่องเล่ากันอย่างขบขัน เป็นเรื่องการทหารทางชายแดน บุคคลระดับสูงในขบวนมากน้อยล้วนได้ยินว่า หากพลส่งสารชนผู้ใด ความผิดอยู่ที่ผู้ถูกชน ดังนั้น ทหารม้าคุ้มกัน60นายที่อยู่หน้าขบวน เห็นพลส่งสารเปยเหลียงนายหนึ่งควบม้าตัดตรงมาจากเหนือลงใต้มาแต่ไกลๆ คาดว่าหากฝ่ายนั้นควบม้าเข้ามาเรื่อยๆ และขบวนม้ายังเคลื่อนที่ไปเบื้องหน้าเช่นนี้ พลส่งสารนายนั้นจะชนกับกลางขบวนรถม้าพอดี60ทหารม้าคุ้มกันจึงรีบหันหัวม้ามาขวางทางขบวนม้าให้หยุดลง พลส่งสารนายนั้นเห็นขบวนรถม้าแต่ไกลๆเช่นกัน เตรียมพร้อมหยุดม้าเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะ พอเห็นว่าขบวนรถม้าหลีกทางให้ พลส่งสารจึงควบม้าเร็วรี่ต่อไป ผ่านขบวนรถม้านั้นไปแล้ว ก็เหลียวหลังกลับไปมองด้วยสายตาแปลกประหลาดงุนงง คิดว่าขบวนรถม้าต่างถิ่นนี้ช่างเกรงอกเกรงใจเกินไปแล้ว ในกองคุ้มกันขบวนรถม้าอธิบายต่อผู้ร่วมขบวนว่า ดูจากเอกสารเสียบขนนกของพลส่งสารผู้นั้น แสดงว่าเป็นพลส่งสารทั่วไป ข่าวกรองที่นำส่งก็เป็นข่าวธรรมดาสามัญ แต่ไม่มีผู้ใด ตำหนิในกองหัวหน้าผู้คุ้มกันขบวนที่ยอมหลีกทางให้พลส่งสารทั่วไป หลิวกงกง ขันทีชราสวมชุดมังสีแดงสดเป็นหัวหน้ากองงานเอกสาร กล่าววาจาแทนใจของคนทั้งขบวน ในเขตเป่ยเหลียง พวกเราเคลื่อนขบวนอย่างระวังเป็นการดี บัดนี้ทั้งหลีหยางต่างกระจ่างในเหตุผลนี้ กำลังพลในใต้หล้าแบ่งเป็น3ประเภท 1คือพวกอ่อนแอ 2คือทัพแข็งแกร่ง 3คือทัพอาชาเหล็กเป่ยเหลียง ครั้งก่อน เป่ยเหลียงอ๋องคนใหม่ นำทหารอาสาม้าขาวไม่ถึงพันนายล่วงล้ำเข้ามาในเขตนครบาล ถึงกับเข้ามาอย่างสะดวกราบรื่นนำบุกฝ่าเข้ามาในดินแดนไร้ผู้คน เหตุการณ์นี้ทำให้เมืองไทอันเสียหน้า แม่ทัพผู้นำท่านหนึ่งของทัพนครบาล ถูกสำนักข้าราชบริพารไต่สวนเอาผิดจนต้องลาออกจากตำแหน่ง กลาโหมไม่ยื่นมือเข้าแทรกก็จริง แต่แวดวงขุนนางในนครหลวงล้วนทราบว่า กลาโหมไม่มีสีหน้าดีต่อแม่ทัพบูที่มาจากสายนครบาล จากนั้นช่วงท้ายของการศึกกวางหลิงเตา ทัพอาชามังกรต้าเซียหมื่นนายเคลื่อนออกจากด่านมาอย่างห้าวหาญ สี่กงรองเสนาบดีกลาโหมซึ่งกลับจากเหลียวตง นำทหารนครบาลออกสกัดขัดขวาง มีทัพม้าจี้โจและชิงโจคอยสอดประสานจากทิศเหนือและทิศใต้ อีกทั้งมีทัพประจำการในที่ต่างๆยอมตายถวายชีวิต แต่ก็สกัดทัพอาชามังกรต้าเสียไม่สำเร็จ จุดพักม้าเนินเสียวรัน มีท่าทีกลางๆต่อคณะทูตของโอรสสวรรค์ ไม่ประจบประแจงเกินเหตุและไม่เมินเฉย สามขันทีในชุดมังสีแดงสดเดินเข้ามาในจุดพักม้า ไม่รีบร้อนเจรจาหารือเรื่องการจัดการที่พัก แต่ดื่มชารอคอยข่าวจากขันทีคนหนึ่ง ขันทีผู้นั้น นำปัญญาชนหนุ่มเข้ามาในโถง ก่อนถอยออกไปแล้วปิดประตู เมื่อเห็นปัญญาชนหนุ่มในชุดคราม สามขันทีอาวุโสของกองงานเอกสารรีบลุกขึ้นต้อนรับ ลดเสียงต่ำลงกล่าวด้วยรอยยิ้ม คารวะเฉินเซี่ยงกง คำเรียกขานเซี่ยงกงนี้ เป็นคำเรียกขานอย่างยกย่องของหลีหยางต่อผู้ยิ่งใหญ่แห่งกองทัพหรือขุนนางกุมอำนาจ ทั้งราชสำนักหลีหยาง นับแล้วมีเพียง 7-8 คนที่ได้รับการยกย่องเช่นนี้ ในสายตาของขันที บรรดาขุนนางบุญและเสนาบดีหกกลม ไม่มีสักคนสมควรได้รับการเรียกขานนี้ มีเพียงแค่4 คนเท่านั้นที่สมควรได้รับการเรียกขานว่าเซี่ยงกง ได้แก่ ฉีหยางหลงราชเลขาสำนักพระราชวัง เจ้าโย่หลิงผู้ช่วยราชเลขาสำนักพระราชวัง หวนสู้ผู้นำสำนักตรวจการ และเฉินว่างที่ปรึกษาราชสารฝ่ายซ้ายของสำนักตรวจการ เมื่อเป็นเช่นนี้ ฐานะของบุคคลตรงหน้าก็กระจ่างชัดแจ้งแล้ว เฉินว่าง เฉินเศร้าเป่า สมุหราชเลขาธิการคนต่อไป หลิวกงกงขันทีหัวหน้ากองงานเอกสาร เป็นชายชราผอมแห้งหน้าตาใจดี หากเปลี่ยนมาสวมชุดนักพรต ก็เปี่ยมรังสีเซียนแห่งนักพรต หลังจากเฉินว่างนั่งลงแล้ว หลิวกงกงก็เผยสีหน้ากังวลใจของตนอย่างไม่ปิดบัง เอ่ยเชื่องช้าด้วยเสียงเล็กแต่ไม่แหลมบาดหู เฉินเซี่ยงกงจะขึ้นเหนือไปโยโจจริงหรือ ไม่มีเฉินเซี่ยงกงเป็นศูนย์กลางขบวน ข้าออกจะหวั่นใจ เฉินว่างนับว่าออกจากนครหลวงมาด้วยเรื่องส่วนตัว มีไม่กี่คนในเมืองหลวงที่ทราบเรื่องนี้ เฉินว่างยิ้มเล็กน้อยแล้วเอ่ยว่า หลิวกงกงไม่ต้องกังวล ส่งราชองค์การไปเขาชิงเหลียงคราวนี้ไม่เกิดข้อผิดพลาดแน่ หากเป็นผู้อื่นเอ่ยปลอบแบบนี้ เฉินกงกงกันทีชราอาจคิดว่าเอ่ยยังขอไปที แต่ในเมื่อเฉินเศร้าเป่ากล่าวเช่นนี้ ขันทีชราก็วางใจหลายส่วนโดยแท้แล้ว คราวนี้เฉินว่างเข้าร่วมขบวนอย่างลับๆ หลิวกงกงขันทีหัวหน้ากองงานเอกสาร และคนในขบวนต่างไม่กล้าแย้มพลาย และไม่กล้าคาดเดาส่งเดช ดังนั้นเมื่อเฉินว่างออกปากว่าจะปลีกตัวจากขบวน แยกทางขึ้นเหนือ ขันทีในชุดมังทั้งสามคนต่างมองหน้ากัน แววตาเฉินว่างวูบไหว รีบสงบสติอารมณ์ หัวเราะเสียงเบาแล้วกล่าวว่า กงกงทั้งสาม ท่านคงลืมไปแล้วว่าบ้านเดิมข้าอยู่ที่โยโจ ได้ดีแล้วกลับบ้านเกิดหรือ หลิวกงกงถามอย่างเชิงอย่างระวัง เฉินเซี่ยงกงต้องการทัพม้านครบาลกี่พันอารักขา เฉินว่างโบกมือ สักนายก็ไม่ต้องติดตาม ข้าไหนเลยกล้าใช้ของทางการไปกับเรื่องส่วนตัว ไม่รอให้หลิวกงกงเอ่ยคำ ขันทีชราอีกคนก็เอ่ยอย่างร้อนใจ เฉินเซี่ยงกงไม่ได้อย่างเด็ดขาด เฉินเซี่ยงกงโปรดวางใจ พวกเราไม่ได้มอบทหารองครักษ์และทัพม้านครบาลทั้งหมดให้ท่าน ถึงอย่างไรก็เป็นหน้าเป็นตาของราชสำนัก ให้ท่านนำกำลังพลไปครึ่งหนึ่ง เชื่อว่าไม่มีผู้ใดกล่าวสักครึ่งคำ หากมีผู้ใดบังอาจ ข้าจะควักลิ้นมัน เฉินเซี่ยงกงเป็นเสาหลักกลางกระแสชนของหลีหยาง ไม่อาจให้เกิดความเสี่ยงแม้แต่น้อยในเปยเหลียง ไม่เช่นนั้นพวกเราทั้งสามก็ไม่มีหน้ากลับไปนครหลวงแล้ว หลิวกงกงก็พยักหน้าอย่างเห็นด้วยอย่างยิ่ง เฉินว่างยิ้มพลางเอ่ยว่า กงกงทั้งสาม ฝ่าบาททรงขอให้คนผู้หนึ่งมาช่วยคุ้มกันส่งข้ากลับบ้านเกิดแล้ว คลุกคลีอยู่ในวังหลวงมาเกินครึ่งชีวิต สามกงกงที่จับประเด็นจากคำพูดได้เก่งกาจช่ำชองที่สุดขนลุกสู้ทันที ทรงขอหรือ ใต้ล่าในตอนนี้ ผู้ใดกันที่ฝ่าบาทต้องทรงขอให้ช่วยคุ้มกันเฉินว่างกลับบ้านเกิด ใช้ชิงซันของสากกระบี่ตงเยีย เด่นชัดว่าไม่มีน้ำหนักถึงขนาดนั้น บรรพชนของสุสานกระบี่สกุลอู่ก็ยังขาดพร่องระดับไฟ เฉินว่างเอ่ยถึงแล้วหยุด หลังจากกำชับเรื่องนำส่งราชโองการกับกงกงทั้งสามแล้ว ก็หมุนตัวจากไป ทั้งสามมาส่งเฉินว่างถึงนอกโถง เห็นขันทีหนุ่มแปลกหน้ายืนที่ด้านล่างสุดของขั้นบันได หลังจากเพ่งพิศแล้ว ก็จำไม่ได้ว่ากองงานเอกสาร มีขันทีรุ่นด้อยอาวุโสผู้นี้ตั้งแต่เมื่อใด เฉินว่างเมื่อเห็นขันทีผู้นั้นก็พยักหน้าให้เล็กน้อย ฝ่ายหลังไม่มีท่าทีอย่างไร ทั้งสองหมุนตัวจากไป ขันทีหนุ่มเดินนำหน้า ก่อนเฉินว่างขึ้นรถมา ก็ประกบมือคำนับขันทีหนุ่มซึ่งทำหน้าที่สารถีให้ แล้วเอ่ยว่า รบกวนเซียนเซิงแล้ว ผ่านไปไม่นาน รถม้าคันนั้นก็เล่นออกจากจุดพักม้าเนินเซียวรัน มุ่งไปทางทิศเหนือ รถม้าเล่นไปอย่างเชื่องช้า ไม่ถึงครึ่งหลี มีสองคนบนม้ารออยู่ริมเส้นทางเดินมา คนหนึ่งเป็นชายชราสะพายกล่องกระบี่ อีกคนเป็นสตรีพกดาบรูปโฉมงามตาดังบุปผา คนแรกคือหมีเฟิ่งเจียยอดฝีมือเขตขั้นดัชนีอัศจรรย์ อีกคนคือฝานเสี่ยวไฉที่เป็นดังตะวันกลางฟ้าของห้องเลียดนาม ทั้งสองขี่ม้าไม่ใกล้ไม่ไกลตามหลังรถมา จุดพักม้าสถานีต่อไป มีขุนนางหนุ่มเปยเหลียงถือสุรามดเขียวหนึ่งขวดขึ้นมาบนรถมา มานั่งตรงกันข้ามกับเฉินวัง เขามองเฉินว่างที่ปรึกษาราชสารฝ่ายซ้ายของสำนักตรวจการที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน ก่อนยกขวดสุราขึ้น ยิ้มพลางถามว่า แต่เท้าเฉิน จะดื่มหรือไม่ เฉินว่างส่ายหน้าตอบด้วยใบหน้าเรียบเฉย ไม่ดื่ม ขุนนางหนุ่มทอดถอนใจ ที่เจตนาดีไม่มา ที่มามีเจตนาไม่ดี คาดว่าคราวนี้ท่านอ๋องเราได้กระอักแน่ มีหน้าถึงไม่กล้ามาหน้าหงายด้วยตนเอง